มาเบิ่งมาม่าพี่น้อง มีแต่อันแพงๆ เออ
Aici e mai făină, trece merge și
คุณ ราคามาม่าแต่ละอัน แต่ทำไงนะฉันก็อยากกิน เดินมาซื้อของคนเดียวค่ะ ตอนนี้เวลา โอ้แอปเปิลอยู่ตรงนั้นเยอะมาก ฉันก็อยากได้แอปเปิลน่ะ หมาเห่า วิยะ <laughs> ว้าย เอาไป โอ้โหโอ้โห เออพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ว่าฉันจะเดินไปป่าไม่ได้หรอก อันนี้มันเป็นบ้านของเขาเหมือนกัน บ้านหลังนี้คือสิบ่มีคนอยู่นี่ รถเขา อยู่มากเลยอ่ะ บ้านหลังนี้ โอ้ยมีกระท่อมด้วย ที่บ้านเขาสวย ว้าย เสียงเพลงบึมบั่มจังเลย อืม น่ากลัวมาก บ้านเลขที่สอง ฉันก็เดิน ไป ฉันก็ เลิก บ้านเขา และเชนอโพธิเก ปิด หกโมง หกโมงนะคะเฮอรี่เฮอรี่เฮอรี่ เฮอรี่เฮอรี่ แบคคาไล อันนี้ร้านแบคคาไลค่ะ แบคคาไร แบคคาไร มาที่น้ำอีกแล้วนะคะ วันนี้ โอ้โห อันนี้คือ ทางผ่านบ้านของ ผัวฉัน ทางผ่านบ้านของผัวฉัน อันนี้ ศูนย์ราชการ ศูนย์ราชการ ของ บ้านอันนี้ ไปแล้ว ครับพอดี ทางขึ้นบ้านพ่อใหญ่ <sighs> ลาเซนลาเซน เอสวาร์ คุณควรจะกิน ลาเซนเอสวาร์ นี่ค่ะ ดอกไม้ต้นไม้กำลังชิร่วงเด้อพี่น้องเอ้ย ทางเดิน ไปบ้านพ่อใหญ่ <laughs> ออกมาเล่นซุมื้อซุมื้อ ฝนก็ตก Laufen, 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 spazieren, spazieren. Ich gehe zum Spazieren. Gegen, gegen allein. Spazieren gegen allein. นะบ้านพ่อใหญ่อยู่นี่ ถ้าฉันจะขึ้นไปตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย จะขึ้นได้ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวใบไม้ก็หล่นเบิดเลยนี่ เจ้านายก็จะก็มาตัดนี่ปีกายนี่เขาตัด ตอนที่คอยมาเนี่ยปีกาย เขาตัดแล้วนี่นะ แต่ เขากำลังตัดแต่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้เขายังไม่ทันได้ตัดจังหน่อยเขาก็ตัดนี่ จักหน่อยนี่แหละ ฝนมันตก เขาก็จะตัดปรีด Spazieren. ย่างมา พี่น้องเอ้ย ฉันก็ไป คนเดียว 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 Pass Straße Passtase Prastase Pastase Pastase คุณลุง คุณลุงทำอะไรอะคุณลุงทำอะไรอะ ทำอะไรอะ คุณลุงทำอะไรอะ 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 <laughs> คุณลุงล้างรถคนเดียวอะ คุณลุง คุณลุงทำอะไรอะ